สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาซ่อมวิทยุกันนะครับ วิทยุทรานซิสเตอร์นะครับ FMAM นะครับ ลูกค้าบอกว่าเปิดไม่ติดนะครับ ตัวนี้นะครับใช้ไฟถ่านสองสองก้อนนะครับสามโวลต์ ดี ซี นะครับ ตัวนี้ สามจุดเจ็ด นะครับใช้ได้เหมือนกันครับ ลูกค้าบอกเปิดไม่ติดนะครับผม ไฟไม่เข้าไม่ติดนะครับ เก็บกริบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในกันนะครับ เราจะซ่อมกันไปด้วยกันนะครับแกะมาแล้วนะครับ นี่ก็ข้างในนะครับ มีแบตด้วยนะครับมีแบตเตอรี่ด้วยนะครับ มีแบตเตอรี่นะครับเวลาชาร์จนะครับ ใช้ครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วมันก็ใช้ถ่านได้สองก้อนนะครับผม แต่นี้ คือมันเปิดไม่ติดคืออะไรนะครับผม แล้วก็มาจะมาตรวจสายไฟกันก่อนนะครับ ว่าปกติหรือเปล่านะครับที่สำคัญครับคือตรงนี้นะครับ สวิตช์นี้นะครับ ตัวปิดเปิดนี่นะครับ คือตรงเนี้ยสำคัญครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่แตะกันมันก็ไม่ติดนะครับ เห็นไหม ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ปุ๊บถ้ามาแตะกันมันต้องต้องดังนะครับผมเพราะไฟมันเดินเข้ามาไงเปิดตรงนี้ก็คือ เปิดสวิตช์ปุ๊บมันก็ติดอ่ะแต่ทีนี้มันไม่ไม่ไม่ติดอาจจะ แผ่นปิ้นร่อนหรืออะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ตรวจเช็คกันนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาตรวจกันนะครับ กดเอาสวิตช์ก่อนนะครับ ไฟเห็นชัดนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ครับตอนนี้เราจะมาเช็คสวิตช์กันก่อนนะครับ สวิตช์ตัวปิดเปิดนะครับแต่เข็มขึ้นนี่แบบนี้จะติดนะครับผม เข็มขึ้นนะติดนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ ถ้าแตะแบบนี้นะครับดูนะครับ เราเช็คว่าแผ่นปิ้นร่อนหรือเปล่านะครับ ไฟขึ้นอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ ขานี้จะวิ่งมาทางนี้นะครับ วิ่งปิดเปิดนะครับมองเห็นนะครับเนี่ยที่มันอ้าอยู่เนี่ย ปุ๊บอย่างเงี้ยทีนี้เราเปิดปุ๊บอะถ้ามัน ถ้ามันไม่ไม่แตะกันแบบต้องต้องเข็มขึ้นแบบนี้นะครับ ผมจะเปิดดูนะครับ เปิดแล้วนะครับ เข็มไม่ขึ้นเห็นไหม เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ขึ้นแต่เนี่ยมาแตะกันนะมันไม่ขึ้นแสดงว่าสวิตช์แน่นอนครับผม สวิตช์เนี่ยมันไม่แตะกันมันต้องมีสนิมมีอะไรเกาะอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาขัดแล้วก็ ให้เรียบร้อยแล้วก็มาลองเปิดกันดูนะครับ มองไม่เห็นเลยครับ จะใช้แว่นขยายดูนะครับ โอ้สปริงครับ สปริงอ่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะสปริงออกมาก่อนนะครับ เพื่อให้มองเห็นนะครับเราจะซ่อมกันไปด้วยกันนะครับ นี่ครับสปริงตรงนี้นะครับ มันงอนี่นะครับ เข้ามาหรือยังครับ เข้ามาแล้วครับ นี่เห็นนะครับขึ้นแล้วครับสวิตช์ สปริงอ่อนนะครับ นี่เสร็จแล้วครับเนี่ย ได้แล้วนะครับเนี่ย แต่ละไฟขึ้นนะครับ ลองปิดดูนะครับ ไม่ขึ้นใช่ไหมครับ เปิดดูครับ นี่แหละครับ ชัวร์แน่นอนครับมาแล้วครับเสร็จแล้วครับ แต่ยังไม่เต็มที่นะครับยังอ่อนอยู่ครับ ต้องดัดสปริงนะครับ ต้องมีตัวนี้นะครับ เอาสปริงออกมาก่อนนะครับ นี่ครับตัวปัญหาครับผม สปริงอ่อนนะครับ ครับ สปริงก็ดัดแล้วให้แข็งแล้วนะครับงัดตัวนี้นะครับ แถวนี้ให้มันอ้าออกมายืดออกมากว้างๆนะครับแล้วก็ดึงสปริงให้มัน ง้างออกมาอีกนะครับมันก็จะโอเคแล้วนะครับทีนี้เราจะมามาลองวัดกันดูนะครับว่าเป็นอย่างไรใช้งานได้ไหม ใช้ตัวช่วยนะครับ เพื่อให้มองเห็นนะครับ นี่จะดูมิเตอร์นะครับ อันนี้สายเดียวกันนะครับผมยังไม่เปิดนะครับ เปิดครับ สีแดงนี่ครับเห็นไหมครับมิเตอร์ขึ้นนะครับแสดงว่าโอเคนะครับ หลอดไฟก็สว่างแสดงว่าติดเต็มที่นะครับไม่ริบหรี่ไม่ริบหรี่นะครับ ดูนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาลองเปิดกันดูนะครับ ว่าติดหรือไม่ ครับแล้วก็จะมาลองกันดูนะครับ สามจุดเจ็ด ใช้ได้นะครับ เปิดแล้วมีไฟก็ใช้ได้นะครับ นี่ครับติดนะครับนี่ ครับประกอบแล้วนะครับ จะมาลองดูกันนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ถ้าเราจะใช้ตัวนี้เราก็ต้องบิดมาทางนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น ดี ซี นะครับ เราต้องเลื่อนมาทางนี้ แล้วก็เสียบปลั๊กถ้าไม่เลื่อนก็ไม่ติดนะครับ เปิดครับ ติดแล้วครับ ใช้งานได้แล้วครับเนี่ย โอเคนะครับ ติดแล้วครับ ใช้งานได้แล้วครับ ทำไมต้องเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ ที่เลื่อนไปเลื่อนมานี่กลัวไปเจอเพลงลิขสิทธิ์ครับผิดลิขสิทธิ์นะครับ เปิดเปิดเสียงเพลงไม่ได้นะครับ ให้ให้รู้ว่ามีเสียงมานะครับ ว่าใช้งานได้แล้วนะครับ ครับผม เกมนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ตามนี้นะครับ เกมนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ เจอคลิปหน้านะครับ